สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปขายของคือเก่าเนาะค่ะ มีเนื้ออยู่เนื้อกินนี่แหละค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ ของหวานถุงละสิบบาท ซุปหน่อไม้ค่ะถุงละสามบาทสิบเจ็ดต้มข้าวโพดสิบห้าบาท แล้วก็มีบักพุค่ะให้เป็นถุงถุงละสิบจ้าบักพุ บักหวานนะค่ะบักส้มก็มีบักหวานก็มี
มีทั้งหมดสมบักหวาน
มีทั้งบักส้มบักหวานจ้า มีทั้งของส้มแล้วก็ของหวาน
เอายังบ่ยาย ยายเอามาซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บเด้อค่ะซุปแล้วไหมไหม
ซุปแซ่บๆซั่น
<laughs> สาวบาท อันนี้สิบบาท บักพุสิบบาท
อันนี้แล้วเนาะ
<laughs>
ปูกับปูจ้า
ปูกับปู เอ้ามันหูไงก็น้อยแบบนี้เหรอ ปูสิบบาท
ได้ครับย้าย
สิบบาทยาย
เอออาจารย์มาให้ได้ถึงมาให้เด็กหน่อยนี่ดอกอ่ะ
จ้า เอาลุงนึงบาทจ้า
เอามาซุปอ่ะ
ลูกหนอ ขอบคุณค่ะ ขอจะบาทจ้า สามบาทนะค่ะ สามบาทก็ดีค่ะ
จ้าว่าพี่ดี
บักผูแซ่บแซ่บชิมคาต้น
เสีย สดๆจากต้นค่ะ
เมื่อเอาบ้านจำแก้มคุณว่ามากันเนี่ย
มากันนี่อยุบ้าน
มันไม่เกียบครับ
บ้านไม่เกียบค่ะ อ๋อขอโทษแม่จ้าจะหนี
ได้ครับหมานนะครับ
ไปค่ะ ตะวันค่ำลงแล้วพี่น้องบัดเนี่ยค่ะสาวเสริมกับนายหูดำกะออกเลาะคือเก่าเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะแม่เด้อค่ะ อย่าขี่รถเลาะจังสิล่ะตลอดนี่เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นซื้อเขากะก็อยากจอดจังสินะ มันเย็นดี ขำๆม่วนๆกันไปค่ะนายหูดำมันนายหูดำแล้วก็ว่าเธอบ่อนเธอบ่ย่านคำย่านหยังบ่ก็ย่านอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเวลามันไปเขากะบ่ต้องไปซีเรียสค่ะขายไปเรื่อยๆค่ะก็หมดคือเก่าพี่น้อง ในเธอมีคนตากเข่าอยู่เธอจอดขายในเด้อ มันมาตากเข่าค่ะ ไอ้มูกนะ อันเต้าส่วนสะดอกเอิ้นว่าเป็น
ต่อส่วน
อันนั้นละอันสีม่วงน่ะแม่ว่ากินติ
จ้า เต้าส่วนอันนั้นน่ะ อันนี้สาคู
เขา
อันนี้สาคูกับข้าวโพด
ข้าวโพดจ้า
ค่อยร้อนๆอยู่เจ้าน่ะ
แล้วก็เฮ็ดแล้วครับ
ร้อนๆหัวตะเลี้ยวค่ะ
สามถุงเท่าไหร่
สามถุงสามสิบจ้า
ลดให้แน่ดอก บ่มีเงินนี่เหรอบ่มีเงินนี่
ขายขายเขาได้หลายอยู่หรอครับ
ขายเขาได้หลายนะ
ไอ้หาจังไหนนี่เสียไปถ้ากินตัวเนี่ย
ให้เขาได้หลายฝากเขาแล้ว
เออ อันนั้นมันหนังก่อนนะ
อันนี้ซุปหน่อไม้จ้าแซ่บๆซุปหน่อไม้บ่เผ็ดหลายดอกแม่แซ่บอยู่ค่ะกินได้
บอกที่ใส่บัตร
อืมถุงนี้คือเหี่ยว
ใส่ถุงออกจากสามที่
นี่คือแบบ
บ่ลดละเจ้
เจ้า
ให้เขาสอบบอกโซ
ขอชิมหน่อยนะคะ
ซีมเลยค่ะ
ชิมมาชิมให้ชิมนะคอย
มีเงินสี่สิบบาทได้หรือเรียกขันสั่นแม่เพราะว่าแม่
จ้า
อันนี้หวานบักชิมพร้อม
นี่บักขาม
บักหวาน อันนั้นบักเซอรี่เด้อน่ะซีมได้
แม่นี่บัก
ได้ได้ได้ว่าคง
เซอรี่
โอ้หวาน
แกมาไว้สมนะ
หมากเชอรี่อันส้มอันใหญ่ค่ะ
นะเจ้าเจ้าไปกินสมสมอยากกินสมดอกคอยซื้อสองไม้หมดแล้ว
สมอีหลีบุญดิ
มักสมนั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
กระทงแล้วนะคะ
ห้าค่ะ
จ้า
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะ
บ
พี่น้องคนเมื่อยจากแรงงานเราต้องลดพิเศษให้อีกค่ะ
ตีละ อ่า
นี่ครับ
ต้องให้เพิ่มให้คนขยันเนาะค่ะ
เออจ้าค่อยแม่
ค่ะขอบคุณค่ะเห็นปะ
อ่า หมักสมสมที่
กูว่ามันสิสม ทางนี้ว่ามันสิสมพอดีแต่มันบ่แม่นสมพอดี
สม มันว่าเมนสมพอดีละเนี่ย
อันอันใดอันใดอันนั้นอันหวาน
บักผางครับ
อันนี้หวาน
มา
อันนี้
เอาพี่อันนี้
อันนี้สิบบาทรูปลงใจ้
โอ
แล้ว
ยายซีมเลย
กินอันไหนอัน
โอ้เอา
นะ
นอกว่ะ
บักเชอรี่ออกกันนะ
สมนะฮะผมว่ากินบักหวานผมกินบักหวานผมกินเรื่องละ
มันจะเตะใช่มือ
ผมมาดังบัก
เอานั่น
เมื่อกี้
หวานนะ
เอาหวานน้ำบะตาหวานน้ำ
<laughs> สมที่
สุดยอดเลย
อ่า
เขามักเขามักสมเลย
โอ้ สวง
ใส่
นะ
อืม
ใส่ครับยังก่อนน้ำปลาแดกยังหน่อยปาดแล้วพาเครื่องครับ
คนมาก
อืมอันนี้แซ่บด้วยเลย
ห่วยไม่เมื่อยจากงานกับพอดีล่ะ
อืม
ว่าถ้ากินนี่เขาเขาว่ากินเขาที่
หาตัวพร้อมนะใจสิ
เมื่อแกงแกงแกงมาพร้อมนะ
มื่อหนาแต่งเกียร์มาปลอมอีหลีแล้วเนาะ
ไปหาไหนทำไม
หา
หาซื้อ
ไปหาจังไหน
หาอัน
พอแบบ
อันละกองอันละจอน่ะไกลๆน่ะขี่รถจับเอา
บอก ว่า
ขอบคุณครับ
อ่าสิบบาทจ้า
แล้วเรา
ขายสิบบาทหรือยี่สิบบาทก็ได้นะคะ
เอาหมักสมใส่น้ำมาครับ <laughs> ผสมหมุนไปก็เสียบ
จะมาหาเราได้บ่
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาหาเราได้บ่
ลูกให้คุณบ้าสิบบาท
ได้อีหลีดิเขาเลยเก่ง
มักผูหวานหวานเจ้าสีแม่นน่ะ
ได้อีหลีเอ็นคมน่ะ
อายุ
ได้หมอกแกงนึงบ่ได้มื้อนั้นน่ะเดี๋ยวเบิ่งอยู่กับตาเขา
หาบอกเนี่ย เอาไปเขาเอาอยู่ต้นไปกิน
บ่ดูจะเลยเก่งเด้เขา
อันนี้มันยังน่ะ
อันนี้หมากเชอรี่
นี่ยังเชอรี่เนี่ย เชอรี่ก็ยังว่าเชอรี่
จังหวะ เชอรี่
เขาหวานไป
โอ้ยเชอรี่กูสิหักแล้วความจนเขาแก้
หางนึง
แก้กูเชอรี่น่ะ
เชอรี่มาสั่นอยู่บ้านไหนอันท็อปนา
เขาเขาแบบไปหางมันเขาไปเก่งเลยผม
นี่เอามา
ผมก็ได้เลยแต่เบิ่งว่า
นี่ นี่มาซื้อบัก
มาซื้อบักผู
ได้ดีว่าซั่น
เอออันนั้นแนวนั้นคืออยู่
เขาให้เบิ่งกับเขาแล้ว
หน่วยนึงตกทุกจะได้
อันแนวนั้นเสียว่ามัน
สิบบาทหวานๆคุณพี่เยอะ
เอาเอาเอา
ทอนเท่าไหร่คะทีนี้น่ะ
เนื้อบ่
นี่ฮะเอาห่อนี่
ทอนเจ็ดสิบ
เอาสีพละ
จ้า
คือไปเห็นเขาซื้อไป
เทียบมันให้มาสี่ถุง ไปน้ำมันน่ะ
โอ้ เอ้ยเจี๊ยบขายของหวานติ
เทียบเทียบอันอหย่างก็
เจี๊ยบไม่แดงเออ
เทียบแม่แดงจ้ะ
ต้องยิงนี่เล่นหลายอยู่ตั้งแต่ว่าเคยเห็นเบาหวาน
อันนี้จักบาทนะ
หาสาวบาทสิบเสียบคุณพี่
เก้าบาท
ซุปหน่อไม้ครับ
สองสี่หก
มันไหลสดดิเดี๋ยวเปล่าความกูมา
แปด เก้า
แหงไม่ได้หาแป้งแหงไม่ได้เห็ด
ตกใจอยู่นี่
แห้งสวยเนาะ
หยังเยอะ พี่พี่
เจ็ดสิบนะคะถูกแล้วค่ะ
ไม่อยากออกกล้องเด้หนู
<laughs>
มันหนาเนี่ย
สวยๆจ้า
อุ้ยอันนี้นะอร่อยนี่มากันจังซี่ละให้มันมันใส่ข้าวโพด
ใส่หน่อยนึงกับพอดีแซ่บ เอา
ใกล้
อ๋อ
ของเรา
แล้วครับ
มันเป็นสี่สิบ
ใส่ถุง จ้า
เฮ็ดจังไดก็ได้มันมีสี่สิบบาท
นั่น
<laughs> เอานั่นอีกสิบบาทกับพอดีละคุณพี่
เอาเร็ว
แม่นบ่
ก็อยู่วันนั้น
จ้าอันนี้ใส่น้ำกันก่อนเนาะ
เออเอาใส่ได้
ที่
ใส่บักคุกกัน
นั่นน่ะ ไม่ได้สวน
โอ้ ห่อนเอานี่เนาะ
อุ้ยเบิดคนนั้น
อืม
นะบอก
ห่อนเอา
ไม่ได้มาเบิ่งหอดหมอลำ
ห่อนเอาห่อนอย่างคักแน่
อีแม่เนี่ยลงเก็บให้ไป
อ๋อจ้า
เอาผ้าห่มไปแม่ตู้ลงเวียไปเปิดเบิ้งเห็นเขาเปิดเบิ้งอยู่บนเขาเห็นนี่เขาดอนเปิดนั่นน่ะ
ได้แล้ว ครับไป
ได้ละผ้าห่ม
ถุงละสิบบาทข้าวโพดสิบห้าบาทของหวานสิบบาทหมากหวานได้ชิ้น ชิ้นก่อนสดๆจากต้นนี่ เก้าบาทใช่ไหมคะ เก้าบาท เก้าบาทจะได้สองถุง เพราะว่าขายถุงละสิบ <laughs> หมากหวานนี่อิ่มข้าวโพดต้มแล้วไม่ไหม้ได้จ้ะ ถุงละสิบห้าบาท เนาะ เก้าบาทค่ะมีทอนไหมคะยี่สิบบาทแล้วค่อยทอนในระบุหนึ่ง
อืม
แซ่บๆคือข้าวโพดต้มซอยนะถุงละสิบห้าบาทนึง <laughs> อันนี้สิบบาท สองถุงบาท จ้ะ สองถุงเป็นสี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ของเราทอนเจ็ดสิบจะพอมีเงิน <laughs> ขอบคุณค่ะพอมีเงินทอนยัดเยียดให้ลูกค้าเลยทอนขางนี่ก็เป็นแปดสิบบาท
ขอบคุณครับ
นี่อย่าซื้อขายนี่
อือ
นี่อย่าซื้อขายนี่
หายไปเรื่อยๆนั่นแหละ
พาไปนั่นเด้อเอานั่น พาไปดูกบ
อือย้ำดำน้าบ่
เออดำน้าแล้ว
<laughs>
ขอบคุณครับ
กบจะน้อยไปสู่กบเนี่ย
ขอบคุณค่ะเปิดกบเก่งได้ค่ะซะหน่อยพอมีเหรียญสิบบ่ ซื้อน้ำไม่แซ่บๆรั่วรั่ว
เชื่อเชื่อ
อันนี้ของหวานอันนี้สิบห้าบาทต้มแล้วไม่แซ่บๆอันนี้เก้าบาทค่ะ
จับขา
ชุดใหม่ก็ลงมา
จ้า อ่าถุงเข้าไปใส่ละเธอ เอ้าก็ดอกปะเนาะเขาย่านพายุมาย่างเดียว
ครับ
บาทพอดีค่ะ บ่า สองถุงค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ถามคุณบักคูกันเนี่ยหวานดีบ่
บักกูนี่เด้ป้าจิ้มอันนี้
ชิมเลยนะ
อันนั้นบักสมอันนั้นบักหวานถุงละสิบบาท
นี่นั่นมันขาคู
ตาคูข้าวโพดจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
กันหวาน
ขันส้มก็มีอยากกินส้มก็มี
ยี่สิบบาท
สิบบาทได้เยอะๆเลยค่ะ
น้ำบานสองถุง
สองบาทสองถุง
เออเอาอันนี้สาคู
มากันนั่นสิบเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นสามสิบได้แล้วจ้ะ
นี่ถ้าของหวาน
ร้อยสิบบาท
เดี๋ยวหนูเอาให้อันนี้ มีการวืดหนึ่งอาเธอร์ใหม่เสียบ <laughs> ของหวานสิบบาทได้จ้ะ
เอาถุงแดง
ค่ะ ถึงหน่วยต้มไปน้ำจะหน่วยสองหน่วยนี่ต้นมันเป็นต้นเดียวกัน แล้วเอาแยกมาอยู่หรอกค่ะ
ข้าวโพดถุง
จ้าข้าวโพดสิบห้าบาท ห่อนนี่
เออบ่บ่ใช่ถุง
เอาจ้า
เรา
ทอนห้าบาท ซุปหน่อไม้ทอนแปดสิบเดี๋ยวนะจ้า
ไม่มีผักเหรอแถมเหรอ
<laughs> มีเรียนหาบ่เถิมค่ะ
ขอบคุณครับ
ถุงละสิบ ใช้คำว่ามีผัก
ถุงละสาว
หรือไม่ใช่
โอ้อันนี้เดตี้อีกนะ นะเอาใจลำบานไหมบัดนี้จ้า <laughs> ใจลำบานไหมทอนสิบบาท
ครับ
<laughs> ถือดีๆนะจ้ามันสิล่น
นี่
ของหวานอร่อยค่ะไปไปเสื้อนั่นโลละร้อยคุณน่ะ
ขอบคุณครับ
หวานมีอย่างหนึ่งค่ะสาคูข้าวโพดค่ะ
เป็นค่าการศึกษาคณะของบุตรนะครับเพิ่นจะออกมานะครับ ให้บริการนะครับไปอยู่ที่
ผู้ใหญ่บ้านประกาศพอดีครับพี่น้อง
กองร้อยอาสานะครับ ดินแดนของจังหวัดหนองคายนะครับ ในวันที่
ของหวาน
ยี่สิบสาม นะครับ
โพดสาคูจ้าซุปน้ำใหม่กับมีเด้อไม่ตึกเอาบ่จ้าเต๊บๆถุงละสามบาท
นี่มันย่างเดียวอะไร
อ่อนจ้า ย่างเดียว มักคุกับถุงละสิบบาท มักหวานเด้
หวานบอก
แม่นบักหวาน
เอาเอาให้กินได้ถุงหนึ่ง
หวานน้ำสิบบาทบักส้มก็มีเด้อก็อยากกินบักส้มมันมีบักส้มกับบักหวาน
เอาหวาน
<laughs> ข้าวโพดสิบห้าบาทข้าวโพดต้ม
โอ้ข้าวโพดหวานซื้อมันเหมิดอยู่
เมื่อวานนี้เขายังซื้ออยู่น่ะตี ซื้อน้ำกันอยู่
อันนี้ถุงนึง
อ่า
ซื้อไว้ให้อ้ายขอต้น
มีหนึ่งถุง
เบิกกัน
เป็นยี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> นางเก้าบาทค่ะ เก้าบาท ของหวานสิบบาทนะคะ จ้าน่ะ แซ่บแซ่บ อืมแม่ค่ะก็อยากแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปค่ะพี่น้อง เข้ามาในหมู่บ้านเขากันค่ะเออรถเขาบ่สิบ่ยกหรอเอ้ยวาดเอาอหย่างบ่
หวานยัง
จ้าของหวานตะคุข้าวโพด แซ่บๆจ้า
อันนี้อีหยังเนี่ย
ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้แซ่บไปที่ไหนเอ้ยวาด
อ๋ออันซื้อทำไมเนี่ยก็ได้ เอาหนึ่งยี่สิบบาท
จ้ายี่สิบบาทนะคะเป็นถุงผู้ลูกค่ะ หมากหวานอันนี้เจ้าซีมเลยจ้า ซีมแบบไปเนี่ย
ยัง
เอาก็มาซีม
ฝาก
หวานดียี่ดอกสดจากต้น อืม หลายๆรสค่ะ เต็มปูรูรส ค่ะ สามสิบบาทได้ถึงสี่สิบพอดีค่ะขอบคุณค่ะ
สี่สิบบาท
อาหมากหวานนะคะล้างก่อนนะคะ
หวานหรือส้ม หวานหรือส้มเนี่ย
มันคือหมากผุนะลูกลองชิมดูค่ะ อ้าว อ้าวขอบคุณค่ะ
หวานหรือส้ม
โอ้เด็กเยอะพอดีหมดกระตากค่ะ มาค่ะเอาแถวมาเลยจ้า
อ่า
อาหนู
แจกเยอะๆเด็กมันเยอะ
สี่ค่ะ อ่าขอบคุณนะคะอาสี่ยังไม่ครบ อ่าเด็กค่ะ
นี่นี่เกับเด็กสั้นดิ
อันนี้ก็เด็กค่ะ
แจกเยอะๆเด็กมันเยอะ
เดี๋ยวซุปน้ำมันแล้วจ้า หวานมันอร่อย
จากเศร้าดู
จ้า
จากเศร้าดูลองชิมดู
ผักหวานป่ะจ้า
หวานหรือส้ม
เอาหวานปะ
หวานจ้า
มันมีบักส้ม
หมักสมก็มีครับ
บักส้มก็มี สดๆจากต้น
ส้มบ่กิน
สดๆจากต้น
กินส้มบ่เป็น
เต็มถุงปูรูไปเลยเออ
โอ้แกงนี่หลายไป
แกงนี่หลาย
วันเกิดเขาจ้าวันเกิดน้องพิม
บ้า อ้าว
ครับ
คุณค่ะได้หรือยัง
ยัง
อ่ามารับของแจก
ยัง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 
ขอบคุณค่ะ
โอ้
อ่า
มันเกิดยิ้มนั่นเด้อ
วันเกิดใช่ไหม
เนี่ย
อาจารย์
โอ้
อย่ากินเหล้านะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับไป
ไปของเจ้าของอ่ะ
ของเจ้าของปลูก
นี่ครับซิมแล้วแซ่บครับซื้อเลยครับมาเลย
ยิ้มจะจิตใจ
ซิมแล้วติดใจ
เก่งไงค่ะมือกระตาเลยค่ะ สิบบาทครับ กินด้วยกันนะ
อ่า น่าเรียกว่าแซ่บเด้
ซื้อกับมีเงินซื้อกระเป๋า
สีสาวเสริมมิตรเด็ก
เมิดข่อยว่าถือซื้อข่อยเมิดแล้วข่อยขายอยู่นี่ละเมิดพอดี
เรียกบ้าบ้าอยู่ซื้อกับมีเงินซื้อกระเป๋า
กดไลค์หรือยังคะ เสียบบอ อ้าวสิบบาทจ้า
ครับ
บาท
ขายนี่นะครับสิบบาท
เอาถุงไปได้ละเธอ
ซื้อสิบบาทหวานดีเด้
หวานไหมจ๊ะ คนละสิบคนละสิบนะจ๊ะ
อย่าว่า บ่ถึงก็สม
สดๆจากต้นเสียบได้นี่
แถมแถมสมสมให้เขาผู้ละหัว
ขอบคุณค่ะอ่ะอาแจ๊กก่อนอาแจ๊กก่อนลูกนี้
เอาเลยลูกเอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ครับ
อ๋อมีอีกเหรอคะ เด็กๆเพิ่นกับมวนของเพิ่นเนาะ
เอาวะ
เด็กๆก็สนุก เจ๊แจกเงินทั้งนี่แจกบอกกันเรื่องก่อน
โซขายไอ้เก้ผู้เดียวเด้
สมาเจ๊ซื้อเจ๊เหมาแจกแล้วก็แล้วนะนี่น่าน่า จ้า
เอาไหนสิแม่กระถางเด้อ ว่าเขาจะเกิดมาอีก
จ้า
ครับ
อย่ากลืนในนะลูก อย่ากลืนเม็ดมันนะ
ไอ้
อย่าให้มันเม็ดลึดคาคอนะ
ซิมเราต้องซื้อนั่น
ได้ซื้อผู้ใดยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> ซิมเราได้ซื้อที่แซ่บ
แต่ยังไม่ได้ซื้อแม่สิซื้อใหม่
ครับ
ไป
หวานไม่ยังล่ะ
สาคูข้าวโพดค่ะ ถุงละสิบบาท
อันนั้นจากบาท
อันนี้สามบาทค่ะถุงหนึ่งเนาะค่ะ
แกคอยรถกับรถคอยยังมากู้มาคอยกุญแจจะไปยังกุญแจขายมาเลย
เสียสูบน้ำไม่ซอยนะคะสูบแล้วไหมไหม
ซุปน้ำมันยังมันเนี่ย
สูบน้ำไม่เคียนเขาเนี่ยค่ะ
โอ้ได้ยินว่าต้มหน่อไม้ ยังก่อน
สามบาทค่ะ
น้องมากอันนี้หวานหรือส้มเนี่ยนะลูก
อันนี้หมักซุ่ม
เขาว่าซุปหน่อไม้
หมักหวานเดี๋ยวถุงหนึ่งจ้าสิบบาท
ซื้อน้ำหวานหนึ่ง
หวานหวาน
เออ
สิบบาทคิดแล้วจ้า
เหลือถุงเดียวนะเอียนี่อันของหวานน่ะ
อ้าวเหลือถุงเดียวน่าสู้ ไหนของหวานน่ะ นี่นะหมักหวานเหลือถุงเดียวหมักส้ม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันส้มเขาว่าน่ะ เอาได้ไหมอ๋อ
จ้าถุงละสิบบาท
น้ำหวานสาคูไอ้ยังบุ
สาคูข้าวโพดจ้า
สาคูข้าวโพดครับ
สาคูข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดอะไรข้าวโพดใส่สาคูใส่โพดเนาะ
สิบห้าบาทจ้าข้าวโพดต้ม ต้มแล้วไม่ไหม
ต้มบ่ไม่ได้บ่
บาท
เดี๋ยว
จ้า
ป้าไปเด้อคุณตา
ค่ะทาได้เยอะค่ะ
ไปจ้า ไปดอกมันแล้ว มันเก็บยังใส่ยังของมาลุกกว่า
เดี๋ยวเลี้ยงหานะเธอ
คือหมาคำจะหรือจังใด
จ้า
เอาพี่เอาถุงหนึ่ง
จ้า สีแม่ หมักส้ม
ไม่เปล่า
หมักส้ม ว่าเป็นหมักหวานนี่หมักส้ม
ไม่เอา
หมาจะใส่ก็เซ็กซี่ทำมือนี่
มันฮ้อน อีหลีรู้ตัวว่ามันฮ้อน
ฮ้อนกระดอกกระเดือก
ซุปใหม่ถุงหนึ่งเถอะ
ซุปหน่อไม้ค่ะ ต้มข้าวโพดมือเนี่ยอุ้ยข้าวโพดเขาขายหลายเนาะเมื่อวานนี่ ได้ละถุงก่อนนะ ถุงหนึ่งนะคะ ซุปหน่อไม้ ยี่สิบบาทค่ะ
ของหวานมีมีอย่างเดียว
ส
ของหวานมีสาคูข้าวโพดค่ะถุงละสิบบาท
ข้าวโพดครับ
เราสองถุงมีอย่างเดียวบ่
จ้าเฮ็ดย่างเดี๋ยวนี้สาคูข้าวโพดเฮ็ดแล้วไม่ไหมหมาคำ
ครับ
เอาสองถุง
กินไหม
เปรี้ยวมากเลยเนี่ย
เยี่ยมมากนะน่ะ เอา
ทิปได้บ่เนี่ย
ตีมเลยค่ะได้เลยนะคะหยิบได้เลยนะคะเต่งเกลือน้ำปลา
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวบ่
หวาน
เปรี้ยวกรีดแล้ว
เดี๋ยวหนูเอาใส่ถุงให้
<laughs> อ่า
กินกับกินกับเกลือไหม
จ้าเดี๋ยวหนูใส่ถุง
ก็เลยสามสิบบาทบ่
บาทค่ะ
สี่สิบ
บาทอ่ะ
อ่าหนูมีตังค์จ่ายเหรอ
ใครใจ
ยายใจให้ยายยาย
ยายของยายใจ
พี่เฟย์สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เอาให้ตาก่อน
<laughs>
ตาไปกินกับพี่
เป็นยังพามาต้องไปโซเชียล
ให้เหรอน่ะให้เหรอฮะ
เออ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
อันนี้ของใครน่ะ
ับ
ครับ ยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ซุปหน่อไม้จ้าซุปรัวรั่ว
ไม่อีหยังกันหญิง
ซุปหน่อไม้ไอ้ไตยานางนะคะ
นอนนางครับ
หน่อไม้ใส่ยานางคือยังไง
ไม่ใช่หน่อไม้ต้มนะคะ
ไม่หยุดย่างอ่ะ
นี่อย่างหนึ่งอันนี้ อันนี้ของหวานสิบ
ทำไมสดบ่
น้องไม่
อัดกระป๋อง
อันนี้
อันของร้านอันเดียวกันเบิดบ่
จ้าของวันเดียวกันหมด หัวตะเลี้ยวไม่ค่าเด็กนี่แหละไม่ค่าเด็ก สี่สิบบาทค่ะ
พ่อใดถุงละจักบาท
เหลือถุงหนึ่งสาวบาทค่ะ
อะไรนะมามา
เดี๋ยวเขาพูดแล้ว
จ้
ครับ
เพื่อนก็ได้เพื่อนได้บ้าง
า เอาไหนกันล่ะพวกนึงนี่มาสี่สิบทอนสิบบาทค่ะ
สี่สิบเหรอ
ให้บง
เมิด
ไปไป เดี๋ยว
ซุปหน่อไม้เลยถุงหนึ่งพอดีค่ะ
ของหวานเหลือหลายป่ะเนี่ย
ของหวานเลย
เผ็ดป่ะเนี่ย
บ๊อบเห็ดจ้ะ
กินแล้วก็ต้มมาปวด
ขอบคุณค่ะ
เออ ครับ
โอ้ยค่ะ
บ่บ่บ่เอา
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปใส่คุณน้ำกัน
หมูจอดขายครับ
ใส่ผู้หญิงเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เซ็นได้นะคะมาทุกวันเลยค่ะ
เอาวันยังเสริม
ให้เพิ่นเซ็นแล้วก็มาเก็บเงินร้านโคกเท่านั้นน่ะ
โอ้มาละไปได้ข้าวโพดเอาถุงละสิบบาทแล้ววันนี้นะ
ข้าวโพดสาคู สิบบาทจ้ะ
นี่ยังหมูพูบอกคะ
ลดราคาบอกผักเอาไหมเอาไปกินส้ม
ก็
มาส้มนะ ผักหวานเมิดขอบคุณค่ะ ต้มเลียมไม่ไหมที่ไหนจ้า
สิบบาท
จ้า
เออเอานี่เอาถุงเดียวพอ
ฮอนฮอนฮอน
ฮ้อน
โอ้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ฮ้อนคนก็ฮ้อน
ค่ะวันนี้กับข้าวโพดต้มนะคะอุ้ย
อ๋อร้อนไหล
คนขายกับกัดก้นดูดไปน้ำพี่น้องแสบหลาย เอาถุงไปได้ใส่นิ่มหมดก็ถุงเสีย
เอาสอง
ค่ะ
แซ่บดีเลยเหรอ
ร้อนๆค่ะทำเสร็จใหม่ๆนะคะ
เขาส่องฟิตแล้วกัดก้นครับ
โอ้ยคนอื่นกินน้อยห้อนเสียบที่ไหนเนาะ
ขอบคุณครับ
คุณจ้าแม่ตึกถุง
เอาเลยพี่อัน
สองถุง เหลืองนะคะ อ่าขอบคุณนะคะ
แบดแล้วครับ
เหมือนละค่ะเนี้ยกินเนี้ยยั่วเขากับเหมือนแล้วเนาะแล้วเสริมกับสิเลาะไปขายนี่เด้อค่ะตลาดไปขายตลาดมื้อนึงเพราะว่ามันมีเพลงแล้วเสริมกับสิเด้เอาไปซ้ำนี่ล่ะข้าวโพดเขาก็เหลืออยู่ ข้าวโพดเขาว่าเขามาขายดิบไว้น้ำเนาะเธอเนาะก็ได้ก็ขายได้ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะก็สิเหลืออยู่ประมาณสิบถุงเนาะค่ะนี่เหลือเก้าถุงค่ะจะในก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมรักกันในหูดำพร้อมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ